วันนี้เรามาคุยถึงเรื่องของวิถีคิดนะครับแบบแฮกเกอร์บางคนฟังเรื่องแฮกเกอร์แล้วบอกว่าโอ้โหมันหมายถึงเรื่องของมิจฉาชีพหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้ว่าแฮกเกอร์ที่กำลังจะพูดถึงนี้นะครับหรือว่าวิถีการคิดแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแบบแฮกเกอร์นั้นมีนิยามที่แตกต่างไปในเชิงสร้างสรรค์กันด้วยนะครับเริ่มต้นกันเลยนะครับคนที่เป็นเจ้าของไอเดียคนนี้เนี่ยท่านเป็นศาสตราจารย์ด้านธุรกิจและก็วิศวกรรมของมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดของอังกฤษเนี่ยนะครับก็คือศาสตราจารย์ Paulo Savaget นะครับท่านบอกแบบนี้คนที่จะประสบความสำเร็จในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยต้องมีแนวความคิดแบบวิถีแฮกเกอร์นะครับมีความหมายว่าคนเราจะต้องมีความยืดหยุ่นในเรื่องของความคิดมากไปกว่าเดิมนะครับนอกเหนือไปจากนี้หลายท่านจะบอกว่าฟังแล้วและถ้าเกิดระหว่างฟังเราจะบอกว่าเราไม่ได้มีธรรมชาติแบบนั้นเนี่ยเราจะสามารถพัฒนาอุปนิสัยใจคอแบบนี้ขึ้นมาได้หรือเปล่าคำตอบคือได้นะครับอุปนิสัยแบบนี้ทีนี้บอกก่อนครับว่าคำว่าแฮกเกอร์ในที่นี้นิยามคืออะไรครับไม่ใช่มีความหมายถึงการวางแผนแบบชั่วร้ายแต่หมายถึงการใช้ทักษะแบบ soft skill นะครับตามแบบแฮกเกอร์ที่คาดไม่ถึงมีความหมายถึงความสามารถในการพลิกแพลงหา solution หาทางออกของปัญหาที่รุมเร้าเข้ามาได้แบบไม่จบไม่สิ้นอย่างรวดเร็วผมแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆแล้วกันครับว่าการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้โดยไหวพริบแน่นอนคำว่าการลงมือหรือว่าแฮกนะครับการลักลอบเจาะข้อมูลถ้าเกิดว่าเป็นความเข้าใจทั่วไปเป็นสิ่งที่มันไม่ดีผิดกฎหมายมีผลลัพธ์ที่รุนแรงแต่ความคิดแบบแฮกเกอร์นะครับต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะมีความยืดหยุ่นมีความมุ่งมั่นพลิกแพลงใช้ให้เป็นประโยชน์ประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้ครับศาสตราจารย์ซาวาเชตท่านได้เขียนลงในหนังสือที่มีชื่อว่า The Four Workaround Strategies from the World's Scrappiest Organizations for Tackling Complex Problems วิธีการแก้ไขแบบฉุกละหุก 4 ประการกลยุทธ์องค์กรที่เละเทะที่สุดในโลกสำหรับการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนโอ้ฟังแล้วน่าจะสามารถจินตนาการภาพได้ Professor Savaget ท่านได้บอกนะครับว่าให้สัมภาษณ์ทาง CNBC นะครับแนวความคิดแบบนี้สามารถช่วยคุณครับให้ค้นหาเส้นทางรอบสิ่งกีดขวางบนถนนและสามารถทำให้คุณมองเห็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่คนอื่นนั้นทำไม่ได้นะครับโดยศาสตราจารย์ท่านนี้นะครับท่านให้คำแนะนำเอาไว้2ประการสำหรับการพัฒนาครับเอาข้อแรกกันก่อนเลยการยอมรับวิธีแก้ปัญหาที่มันดีพอ embrace good enough solution ท่านได้บอกมาครับบอกว่าเมื่อเผชิญกับภาวะที่บางทีกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะในการทำงานคุณอาจหาวิธีพยายามแก้ไขปัญหาแบบที่เคยเป็นมาแก้ไขปัญหาโดยตรงมองไปที่วิธีการแก้ไขปัญหาระยะยาวแก้ไขปัญหาให้หมดไปสิ่งเหล่านี้มันลำบากครับถ้าเกิดว่าเจอสถานะที่มันมีบริบทที่แตกต่างกันไปนะครับและเวลาที่จะให้คุณแก้ปัญหานั้นค่อนข้างจะสั้นบางครั้งคุณต้องการแก้ไขปัญหาบางอย่างให้มันผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับหลีกเลี่ยงปัญหาคอขวดปัญหาเฉพาะหน้าที่เจอนะครับมีความหมายว่าคุณต้องเข้าใจคำว่าดีพอ ไม่จำเป็นต้องมีความสมบูรณ์แบบนะครับแค่เจอปัญหาปั๊บชูดปัญหาแต่ละส่วนแต่ละส่วนออกไปได้ก่อนนะครับโดยศาสตราจารย์ท่านอธิบายบอกว่าวิธีแก้ไขปัญหาไม่ได้มีความหมายถึงการแก้ไขปัญหาทั้งหมดนะครับแต่หมายถึงการก้าวข้ามสิ่งกีดขวางซึ่งบางทีอาจจะเป็นสิ่งเล็กสิ่งน้อยไม่ต้องใช้เวลาในการคิดทั้งระบบด้วยยกตัวอย่างนะครับบอกว่าถ้าสำนักงานของคุณไม่มีห้องประชุมว่างทีมของคุณต้องระดมความคิดกันอย่างเร่งด่วนเลยสถานการณ์แบบนี้นะครับมีทางเลือก2ทางครับ1คือใช้วิธีการแบบเดิมครับเริ่มต้นยื่นคำขอใช้ห้องประชุมนะครับผ่านช่องทางอย่างเป็นทางการรอการอนุมัติอันนี้เป็นไปตาม workflow นะอีกด้านนึงครับหันมาก็เห็นว่ามันไม่มีห้องประชุมอ่ะเอาแบบนี้ไหมพวกเราหาที่ยืนสักที่ยืนคุยกันปรึกษาหารือที่สุดตอบโจทย์ได้ไหมมันดีพอในการที่จะแก้ไขปัญหาโดยไม่จำเป็นต้องแก้ไขปัญหาทั้งระบบตามรูปแบบแบบเดิมนะครับท่านได้ยังมีการอ้างอิงถึงการศึกษาหลายฉบับนะครับที่บอกการเปลี่ยนแปลงของจังหวะบางที รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวบริบทเช่นกรณีนี้คือการยืนประชุมกันอาจนำไปสู่แนวความคิดใหม่ๆที่คุณนั้นไม่เคยคิดถึงมาก่อนเลยนะครับอีกทั้งการประชุมแบบนี้อาจจะสามารถกระตุ้นการทำงานร่วมกันในอีกรูปแบบหนึ่งสามารถเพิ่มความคิดสร้างสรรค์บางทีท่านบอกแบบนี้นะการเดินไปประชุมไปก็สามารถทำได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องรอห้องประชุมก็ได้นะครับทางด้านศาสตราจารย์ท่านบอกว่าแฮกเกอร์ที่เจอทางตันเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วจะขยายขอบเขตความเป็นไปได้สร้างโอกาสใหม่ๆในการค้นหาเส้นทางที่ทำให้ตัวเองนั้นเจาะเข้าไปได้ไม่จำเป็นต้องแก้ทั้งระบบนะครับหารูโหว่เล็กน้อยเดินหน้าเข้าไปแก้ไขปัญหาได้ก็มีวิธีที่2นะครับสนุกกับกระบวนการค้นหาวิธีแบบขัดตาทับพูดง่ายเรื่องแบบนี้ไม่จะทำเพราะความจำเป็นนะครับแต่คิดว่าเฮ้ยมันสนุกดีเวลาเราเจอสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงแล้วเราแก้ไขได้นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า enjoy the process of finding workarounds workaround คือไม่จำเป็นต้องเดินตรงเข้าไปนะครับเดินอ้อมเล็กน้อยคุณอาจจะเจอทางออกก็ได้ไงนะฮะโดยท่านบอกว่าส่วนที่2ของความคิดแบบแฮกเกอร์เอามาใช้ในการทำงานคือขอให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าสนุกกับการค้นหาวิธีแก้ไขปัญหาขัดตาทับคือปัญหาเฉพาะหน้านะครับโดยศาสตราจารย์ท่านนี้บอกว่าระหว่างที่ท่านหาข้อมูลเพื่อที่จะเขียนหนังสือเล่มนี้ของท่านนี้นะครับซึ่งรวมถึงการสัมภาษณ์นะครับคนที่เขาใช้ Reddit ที่เจาะระบบ subreddit เข้าไปถึงผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์บอกว่าเหตุใดคนพวกนี้จึงมีความสนุกสนานกับการลักลอบเจาะข้อมูลเหลือเกินทั้งที่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นผิดกฎหมายแต่ก็อดไม่ได้คำตอบที่เจอบ่อยที่สุดเลยนะครับที่เหล่าแฮกเกอร์ตอบออกมาก็คือบอกว่าแฮกเกอร์มันเป็นอะไรที่สนุกมากพูดง่ายพวกเขาเสพติดกับการเจาะระบบเข้าไปแล้วนะครับแน่นอนว่าแฮกเกอร์หลายคนนะครับที่ศาสตราจารย์ท่านได้มีการสำรวจนี้นะบอกว่าไม่ได้ก่อกิจกรรมที่ผิดกฎหมายหรือว่าเป็นอันตรายแต่เพียงอย่างเดียวคนกลุ่มเหล่านี้บางทีก็ทำสิ่งที่ดีๆก็มีนะฮะแต่เขาเลือกที่จะไม่เปิดเผยตัวตนเพราะพวกเขานะครับต้องการที่จะพัฒนาทักษะการเป็นแฮกเกอร์ของพวกเขานะครับนอกจากนี้นะครับท่านจะบอกว่าวิธีการสร้างกรอบความคิดแบบแฮกเกอร์หรือว่าปลูกฝังแนวความคิดแบบแฮกเกอร์นะครับเข้ามาในตัวไม่ใช่อยู่ดีๆจะสร้างแล้วประเดี๋ยวประดาวก็เกิดขึ้นนะครับมันค่อยๆใช้เวลานะครับโดยท่านบอกว่าเมื่อวิธีแก้ปัญหาคุณเริ่มต้นเห็นผล ความรู้สึกสนุกกับการแก้ไขปัญหาได้จะตามมาทำให้คุณเองเริ่มต้นนะครับสนุกกับมันและพยายามหาวิธีการในการแก้ไขปัญหาเพิ่มเติมทำให้คุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นอย่างต่อเนื่องศาสตราจารย์ซาวาเจตท่านนี้ยังได้บอกนะครับว่าแฮกเกอร์พยายามหาทางก้าวข้ามอุปสรรคหรือว่า work around ออกไปนะครับและพวกเขามักจะเจอโอกาสมากมายที่เขานึกไม่ถึงในตอนแรกนะครับแต่พอท่านเดินไปแล้วเดินไปเดินไปยิ่งเจอเปรียบเสมือนอะไรครับเดินไปแบบไม่มีแผนที่แต่พอเดินเข้าไปปั๊บจะได้รู้ว่าการเดินแบบไม่มีแผนที่มันเจอสิ่งที่ดีกว่าเจอสิ่งที่ไม่เคยคาดฝันมาก่อนได้ดีกว่าการเดินแบบมีแผนที่ซะอีกครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ